ผมมีวิธี ทำให้มะพร้าวดกได้ง่ายๆครับ เอาบ่ลงบ่ลงทุนหลายบาทหรอกครับ
ฝากกดติดตามช่องแบบของกร channel แหน่เด้อครับผม ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง แบบของกร channel ครับ คลิปนี้จะพาพี่น้องมาเบิ่งต้นมะพร้าวครับ หมากบ่ค่อยดกครับ ผมมีวิธี ทำให้มะพร้าวดกได้ง่ายๆครับ เอาบ่ลงบ่ลงทุนหลายบาทหรอกครับ แค่ สิบกว่าบาทเท่านั้นละครับ ก็จะทำให้มะพร้าวดกได้ครับ เรื่องนี้ครับ วัตถุดิบจะมาทำในมื้อนี้ครับ คือน้ำอัดลมแค่ขวดหนึ่งครับขวดละสิบบาทครับ เอามา หดใส่เหงาไว้นี่ครับ จะทำให้ มะพร้าวเฮานี่ ดกแท้แน่นอนครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องมา ทำ ปุ๋ย หดรดต้นมะพร้าวครับให้ลูกดกได้ครับ มาชมนำกันครับว่าเขาจะทำกันจั่งใดครับ นี่ครับวัตถุดิบจะใส่ในมื้อนี้ครับ ส่วน ที่สำคัญที่สุดคือนี่ครับ คือน้ำอัดลมครับ ขวดหนึ่งครับ ใส่ขวดหนึ่งต่อครั้งหนึ่ง ครับเกลือแกงเขา เกลือแกงนี่ เหมาะสำหรับใส่ต้นมะพร้าวอยู่แล้วครับ ถ้าเราใส่เกลือนี่ มันก็ดกอยู่แล้วครับ คือผมจะมาเพิ่มพลังให้มันอีกครับนี่คือ น้ำอัดลมขวดนี้ จะทำให้ เกลือนี่มีประสิทธิภาพ เพิ่มขึ้นครับ เอามาเริ่มวิธีทำกันเลยครับ เอาน้ำนะครับ กุหนึ่งนะครับ พอครับ เอาน้ำอัดลมมาครับ เทลงไปขวดแล้วครับ ยางมะพร้าวบ่ดกนี่ ดกแท้แน่นอนครับ เกลือครับ สามช้อนครับพอ คนให้เข้ากัน ละลายเกลือก่อนครับ ครับหลังจากเราละลายเกลือแล้ว เอาไปหดเงามะพร้าวได้เลยครับ มันบนละลายเบิดครับละลายให้มันเบิดก่อน ครับไปกันเลยครับ นี่ครับ หดเลยครับ แล้วมันจะซึมลงเงามันเองครับ คือ ถ้าอยากให้ดก หดสามเทื่อครับ ระยะห่างก็ เดือนละเทื่อก็ได้ครับ หดสามเทื่อ มะพร้าวนี่ดกแท้แน่นอนครับ สำหรับ สูตร ปุ๋ยเร่งให้มะพร้าว เป็นหมากครับ คือต้นนี้มันบ่เป็นหลายครับ มันกำลังเป็นคือกันล่ะครับ ถ้าเราใส่ ฮอร์โมนทำมาฮอร์โมนล่ะครับปุ๋ย ปุ๋ยเร่งหมาก สำหรับมะพร้าว เกลือผสมน้ำอัดลม มันดกอีหลีครับ เดี๋ยวผมจะพาไปตาม เบิ่งว่าต้นที่ใส่มาแล้วครับ มันดกส่ำใดครับ ไปเบิ่งนำกันครับ เพราะว่าใส่มาหลายต้นแล้วครับ นี่ครับสำหรับมะพร้าว ต้นนี้ที่ผมใส่ น้ำโคกผสมกับเกลือไปแล้วครับ ให้พี่น้องเบิ่งครับว่าหมากมันหลายส่ำใดครับ เลยอยากให้ พี่น้องลอง เปิดใจเอาไปใส่ลองเบิ่งครับ แค่เอาน้ำ โคกผสมกับเกลือครับ หดเงามันเท่านั้นครับ มันก็จะทำให้ มะพร้าวเฮาดกได้ครับ ลงทุนแค่ บ่ถึงยี่สิบบาทครับ เราใส่ได้ สามเทื่อก็พอครับ ระยะห่างเดือนหนึ่งต่อเทื่อครับ ใส่แค่สามเทื่อ จะได้มะพร้าวดกแบบนี้ล่ะครับ แบบง่ายๆบ่ได้ลงทุนหลายหรอกครับ เปิดใจใส่ลองเบิ่งครับ สำหรับ น้ำอัดลม มันดีอีหลีครับ จั่ง บอกพี่น้องลองเบิ่งครับ สำหรับการทำปุ๋ยให้มะพร้าวดก ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและกดติดตามครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ